สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับสวนบอนสีสาธิดาการ์เด้นนะครับ
แต่ไม่ได้อยู่ที่สวนสาธิดาการ์เด้นเนาะอยู่ไหนเนี่ย
ยังอะไรยังไง ตอนนี้เราอยู่ที่สวนนาทองบอนสีนะครับ
<laughs>
เรามาใช้สถานที่เพื่อจะ ทำการรื้อหัวบอนสีให้ชมกันนะครับ
นาทองบอนสีก็เป็นสวนของน้าอ้อยน้าอ้อยเป็น น้าของเนทนะคะ
ครับ
ส่วนพีทก็เรียกว่าแม่อ้อยเนาะ
ครับผม
อ่ะวันนี้จะรื้ออะไรให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
ต้นนี้ก็จะเป็น ลูกไม้นะครับ เราได้มาในนามลูกไม้นะครับ แต่ว่า
ได้มาในนามลูกไม้
สวยมากนะครับ
เราได้มาในนามลูกไม้แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเขามีชื่อไหมถ้าเกิดคุณผู้ชมดูอยู่แล้ว
ครับผม
ทราบชื่อน้องก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ
ได้ครับผม
เขามีหน่อกี่ต้นคะ
หน่อก็3ต้นนะครับ
ที่มองเห็นที่โตตอนนี้เนาะคือหน่อใหญ่มากนะคะ
เนี่ย ใช่ครับ 1 2 3 นะครับ หัวก็น่าจะใหญ่นะครับ
ก็มี2ต้นเนาะอ่ะหยิบต้นหนึ่งมาให้คุณผู้ชมชมหน่อยค่ะ
ใช่ครับผม ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ
มีอยู่ในสวน2ต้นเนาะได้มาในนามลูกไม้นะคะ
ใช่ครับผม ครับผม
เป็นบอนที่ใบแข็งมากก้านนี่แข็งมากเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ
ครับผม
ต้นนี้มีหน่อกี่หน่อคะ
ก็เห็นอยู่ น่าจะ2หน่อเหมือนกันนะครับ
หัวน่าจะใหญ่แล้วเนาะที่มองเห็นตอนนี้ก็มีหน่ออยู่ประมาณ2หน่อ
ใช่ครับผม ครับ
แต่ที่ยังไม่โผล่พ้นอาจจะมีอีกเนาะ
ครับผม
อีกต้นหนึ่งราคาด้านนี้อะไรเอ่ย
เป็นหนุมานออกศึกนะครับ
หนุมานออกศึกนะคะ
ครับผม
EP ก่อนนั้นที่เราได้พาคุณผู้ชมไปชมตับรามเกียรติ์แล้วก็ไม้โบราณเนาะลืมหยิบมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันเนาะ
ครับ ใช่ครับ
เรามีอีกหนึ่งตัวนะคะอันนี้ก็จะอยู่ในตับรามเกียรติ์
ครับ
วันนี้จะมาแยกหน่อเนาะเพราะว่า หน่อค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับผม
หนุมานออกศึกนะคะ
ครับ
หรืออะไรก่อนดีวันนี้
เอาไอ้
นี่เลยเนาะ
ตัวนี้ก่อนนะครับ
ลูกไม้แล้วกันเนาะได้มาในนามลูกไม้นะคะ
ลูกไม้เนี่ยครับที่ ใช่ครับผม ครับ
วันนี้ขอเก็บหน่อแค่หน่อเดียวนะคะ ส่วนใครอยากได้น้องไปเลี้ยง ก็ค่อยจับจองมาเนาะแต่ขอ
ครับผม
เลี้ยงให้รากเดินดีให้แข็งแรงก่อนนะคะถึงจะแบ่ง
ครับ ถึงจะส่งให้นะครับ
ถึงจะได้ส่งให้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า หัวใหญ่ไหม
โอ้โห
เป็นยังไง โอ้โหนี่เป็นยังไงหัวหน่อยคือหัวใหญ่
ใหญ่มาก หัวใหญ่ หัวใหญ่
หัวใหญ่อยู่เนาะ
ใหญ่ครับ เนี่ย3หน่อหน่อนี้ก็ขึ้นมาใหม่
อ๋อได้3 หน่อเลยใช่ไหม
ใช่ครับหัวใหญ่มากนะครับ
เมื่อกี้ที่เราบอกว่ามี2หน่อเพราะว่ามันมองไม่เห็นต้นนี้นะคะเพราะว่าเขาอยู่ข้างล่างของวัสดุปลูกอยู่เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ไหนดูหัวหน่อยสิเป็นยังไง
นี่เลยนะครับ
โอ้โหเดี๋ยวละอ่ะไม่ใช่ล้างรากนะคะเดี๋ยวขอตัดรากก่อนเนาะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกทีนึงนะคะ
ครับผม ต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ
อีกหนึ่งต้นนะคะ มาดูหัวกันนะคะ
ครับ
ว่าจะใหญ่แค่ไหนจะใหญ่สู้ต้นเมื่อกี้ได้ไหม
ต้นนี้ก็ได้น่าจะเราได้มาหลายเดือนแล้วเนาะ
มีหน่อกี่ต้น กอนี้ 2-3 ต้นได้ไหมหน่อเขา เป็นจังใดต้นนี้ ลูบๆค้ำๆเบิ่งดูเป็นจังใด
เห็นอยู่2หน่อ
<laughs> รากเยอะเนาะ
รากเยอะ
รากเยอะมาก
แล้วก็แบบเหมือนไม้ที่ไม่ค่อยได้ไปยุ่งอะไรกับเขาเนี่ยเขาจะแตกหน่อดีมากเลยนะเนี่ย
หน่อเล็กๆที่ยังไม่พ้นโผล่ดินมาที่เราแยกอะไรนะ
เห็นไหม หน่อเล็กๆใช่ ท้าวพันตาไหม
ท้าวพันตากับนางพิวเนาะโอ้โหหน่อ
กับพญาพันวังอ่ะที่เราทำไป
พญาพันวังหน่อแบบเพียบเลยนะคะ หน่อนี่โพดโพ่พี่น้อง
ต้องสลัดสลัดสลัด
รากแบบโอ้โห
สลัดให้เขาออก
เยอะมาก
นี่ เยอะมากหน่อใหญ่
ที่สวนเรานะคะถึงหัวจะเล็กแต่ถ้ามีเขี้ยวเยอะเราก็หั่นทันทีนะคะ
ครับผม
<laughs> จับขึ้นเขียงได้เลยนะคะไม่รอให้แบบ หัวใหญ่เนาะ
นี่ใหญ่มากนะครับ นี่2หน่อ
ใหญ่เท่าต้นเมื่อกี้ไหมก็น่าจะเท่าๆกันเนาะ
เท่ากัน
ไหนขอดูหน่อย
เนี่ย
ประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวขอไปตัดรากก่อนให้ดูอีกรอบนะคะ ต้นสุดท้ายของวันนี้นะคะที่จะทำการ
ครับผม
รื้อหัวแยกหน่อ
ใช่ครับ
หนุมานออกศึกนะคะ หน่อเยอะมาก ตัวนี้ไม้หน่อเดี๋ยวแบ่งหมดเลยเนาะถ้าใครอยากได้นะคะ
ครับ
ขอเก็บ แค่ไม้จอมต้นเดียวเนาะ
ใช่
ไม้โบราณ คือต้องอนุรักษ์ไว้ไม่ให้หายไปจากสวนนะคะ หน่อน่าจะประมาณกี่ต้นเนาะนี่เยอะอยู่เด้
เยอะเยอะหน่อเยอะอยู่ต้นนี้
รากคือเยอะแท้เนาะ
โห รากเยอะแบบนี้เอาออกยากมากเวลาทำอ่ะ
รากคือเยอะมากนะคะแต่ละต้น หนุมานออกศึก
หน่อเยอะอยู่นะครับ5 6หน่อประมาณ6หน่อ
แบ่งหมดเลย
ครับ
<laughs> แต่ขอแบบว่าให้รากเดินดีก่อนเด้อ
6 หน่อ ประมาณออกศึกนะครับ
ไว้แบบว่าพอแข็งแรงแล้วพร้อมปล่อยค่อยจะเอามาปล่อยในคลิปอีกทีนึงเนาะตอนนี้ยังไม่ขอพูดถึงราคาเนาะแต่ส่วนเราขายไม่แพงแน่นอน
ได้ ใช่ครับ
ส่งฟรีให้ด้วยนะคะ ไม้แยกหน่อกับไม้ผ่านี่ขายราคาแบบไม่ต่างกันเลยนะคะ <laughs> เท่ากันเลย
ราคาเท่ากัน ราคาเท่ากัน
เดี๋ยวขอไปตัดรากก่อนนะคะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะคะ
ครับก็หลังจากที่เราได้ตัดรากฝอยออกแล้วนะครับ ตัดรากออกแล้วนะครับ
รากคือเยอะจริงๆเนาะแต่ละต้น
ใช่ครับ เยอะมาก นี่ครับ
อันนี้ก็จะเป็น ลูกไม้เนาะ
ครับผมลูกไม้
มีหน่อกี่ต้น
ต้นนี้มีอยู่3นะครับ
มีหน่อ3
ครับ เมื่อกี้ต้นนี้บังเอิญหักไปนะครับ
หักไปแล้ว
ใช่ครับผม
ต้นนี้เราเดี๋ยวขอเก็บเนาะ
ใช่ครับ
ขอเก็บไว้นะคะต้นเดียวส่วนต้นอื่นเดี๋ยวขอชำให้รากเดินดีไว้จะเอามาแบ่งนะคะ
ครับผม ต้นนี้ก็ตัดออกได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว
<laughs> รากเยอะ
ต้องเอาหน่อออกก่อนถึงจะ
ค่ะ
ทำการ
แยกหน่อใช่ไหม
ใช่ครับผม
ออกศึกเนาะ
ครับผม
ก็ ค่อนข้างหลายต้นเลยน่าจะ 5-6 ต้นได้อยู่เนาะ
ครับ ต้นนี้ก็จะแยกออกนะครับแยกหน่อออก ขอแยกตรงนี้ออกก่อนนะครับหน่อเล็กนะครับ
หน่อหนึ่ง
นี่ครับ
ต้นนี้ก็ยังเล็กมากเลยเนาะยังไม่มีใบต้นนี้คือเล็กมาก
ใช่ครับ
หน่อ2
นี่ครับ
หน่อที่3มันติดเขี้ยวไปด้วย หลายๆเขี้ยว หน่อนี้แบ่งใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับก็แบ่งนะครับ
เดี๋ยวพีทขอเอาไปชำให้รากเดินดีให้ฟอร์มน้องสวยก่อน แล้วพีทจะเอามาแบ่งอีกรอบนะคะ
ครับผม
ต้นแรกได้มา3หน่อนะคะต้นที่1นะคะก็จะได้ติดเขี้ยวไป
ครับผม
น่าจะ 2-3 หรือเยอะกว่านั้นเนาะ
ครับ
แล้วก็ต้น2ต้นนี้ก็ติดเขี้ยวไปด้วยนะคะมีเขี้ยวด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
ต้น3นี่เล็กมากได้เขี้ยวไปด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ
มี3หน่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นแม่นะคะก็จะเอาไป ขึ้นเขียงเนาะ
ใช่ครับผม
หน่อเยอะอยู่เนาะ ต้นนี้ก็หน่อถือว่าโอเคเลยนะคะหน่อเยอะนะคะหัวก็ใหญ่พอสมควรนะคะ
ครับ
ขึ้นเขียงหลังจากจบคลิปแน่นอนเนาะ
ครับ
ต้นต่อมานะคะ
ต้นต่อมานะครับ นี่ครับ
ได้1หน่อนะคะ
ครับผม
เขามี2หน่อนะคะแต่ว่า
อันนี้หักไปก่อน
เราจะขอเก็บหน่อนี้ไว้นะคะหน่อนี้หน่อหนึ่งนะคะ
ครับผม ตอนนี้ก็จะได้2หน่อนะครับ
2 หน่อนะคะหน่อเล็กแต่ว่าหน่อใหญ่นี้ขอเก็บ
ครับผม ครับ
นะคะจะเอาไปตั้งแม่เนาะจะได้มีแบบแม่เยอะๆนะคะแบ่งแค่หน่อนี้หน่อเดียวขอเอาไปชำให้รากเดินดีก่อนเนาะ
ครับ ครับ
ไปต่อที่หนุมานออกศึกเลย มาต่อที่หนุมานเลยนะคะหนุมานออกศึก
ครับ
เดี๋ยวมาดูว่าจะมีต้นหน่อกี่ต้น ทุกหน่อนี้ได้เขี้ยวติดไปแน่นอนเลยเนาะ
ใช่เลยครับ นี่ครับ
1 2 3 4 5 6
นี่นะครับ
ได้6หน่อเนาะ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ได้ทั้งหมด6หน่อนะครับ
คือแต่ละต้นน่ะก็จะได้เขี้ยวติดไปด้วยนะคะทุกต้นแน่นอนนะคะ
ครับผม
ส่วนหน่อนี้เราขอเก็บนะคะ
ครับ
อันนี้จะแบ่งให้แม่อ้อยเนาะ1ต้นนะคะหนุมานออกศึกนะคะ
ใช่ครับ
ที่มีแบ่งก็จะ5ต้นนะคะแต่ละต้นคือค่อนข้างใหญ่เลย
ครับผม ใช่ครับ หน่อโคตรคุ้มเลยนะครับ
ขอ ใช่ค่ะ ได้หัวติด
ถ้าได้ไปนะครับ
ได้เขี้ยวติดไปแบบจุกๆเลยเนาะ
ครับผม
ลูกไม้แล้วก็หนุมานออกศึกเดี๋ยวพีท กับเนทขอชำให้รากเดินดีให้น้องแข็งแรงให้ฟอร์มสวยๆก่อน
ครับผม
แล้วจะเอามาแบ่งในคลิปอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับ
ขอดูหัวหนุมานออกศึกใกล้ๆหน่อยเมื่อกี้ลืมดู
โอ้โห หัวใหญ่มาก
เขี้ยวเยอะเลยเนาะ
ใช่ครับ ต้องตัดรากฝอยออกอีก
ก็วันนี้พาชมประมาณนี้เนาะแยกหน่อหรือหัวให้ชมกันนะคะ ยังไม่มีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆเลย คุณผู้ชมอยากให้ทำอะไรลองคอมเมนต์ลองแนะนำมาได้นะคะ
ได้ครับ
อะไรที่ทำได้ก็จะทำให้ชมกันนะคะ
ครับผม
อย่างร้องเพลงอย่างเต้นอย่างนี้บ่เอาเด้อ <laughs> ไม่มีความสามารถนะคะ แบบนั้นนะคะอ่ะอยากให้เนททำอะไรคอมเมนต์มาจ้า <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันเนาะ
ครับ
หน้าเนทนะคะ ไม่ใช่หน้าพีทเพราะว่าพีทมีแต่เสียงนะคะ โอเค พาชมประมาณนี้เนาะวันนี้เนาะ
ครับผม
ก็ EP ต่อไปเราจะไปไหนดี หรือจะยังอยู่แถวๆนี้ เดี๋ยวรอชมเนาะ
ครับผม
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Ratwara Channel แล้วก็ฝากติดตามสวนสาธิดาการ์เด้นของเราสวนเล็กๆของเราด้วยนะคะพิกัดอยู่ที่ไหนนะคะสวนของเรา
ครับผม บ้านเหล่า ตำบลโคกพระ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ
มาเยี่ยมมาชมกันได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไร เดี๋ยวมีของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านทุกคนเนาะถ้าเกิดมาเยี่ยมชมนะคะ
ครับ ครับผม
ก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อน เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่อง Ratwara Channel นะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ